การสาหัสสากรรจ์ของทั้งใน อาคารผู้โดยสารรอบๆในแท็กซี่เวย์ในรันเวย์เนี่ย ก็เมื่อกี้คุณสนธิบอกว่าต้องปิด แล้วก็ต้องใช้เวลาซ่อมอีกสักอาจจะสัก1 ปี ใช้เงินอีกก็ไม่รู้เท่าไหร่นะฮะความรับผิดชอบเรื่องการทุจริต
ครับ
corrupt ที่ต้องสะสางเนี่ยมัน ยังไงฮะคุณถาวร
มันใหญ่โตมากฮะ ระบอบทักษิณจบลงไปด้วยเนื่องจากถูกกล่าวหาว่าทุจริต และเริ่มต้นเปิดโปงที่ทำให้คนเชื่อนั่นคือ เหตุเกิดจากการที่ระบอบทักษิณไปซื้อเครื่อง CTX มาใช้กับสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับ ผมจะขอย้อนที่ผมเน้นว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่มีการทรุดตัวที่มีการใช้งานไม่ได้แตกร่อนเกิดจากทุจริตทั้งนั้นเป็นตัวหลักผมไม่มองในเรื่องของเทคนิคเพราะเทคนิคนี้ถ้าใครไม่ทุจริตก่อสร้างตามเทคนิคก็ไม่มีปัญหาหรือบำรุงรักษาตามเทคนิคตามวิชาการก็ไม่มีปัญหาผมย้อนว่ามีอะไรสนับสนุนผม เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2546 กลุ่มเยาวชน ได้มาชุมนุมกันในนาม สมัชชาเยาวชนเครือข่ายเยาวชนลงมติว่า กรณีการก่อสร้างสนามบินหนองหูเห่าเป็นกรณีร้ายแรงที่สุดในทัศนะของเยาวชน ซึ่งเสียงข้างมากลงมติว่าเป็นการทุจริตที่รุนแรงที่สุด
อันนั้นปี 46 นะ
เมื่อปี 46 ครับ ทีนี้ในปีเดียวกันซึ่งผมได้ตามและเก็บเอาไว้กรุงเทพธุรกิจวันที่ 18 มกราคม 2546 คิดใหม่ทำใหม่นี่ดังมาก วันหนึ่งท่านนายกทักษิณเดินทางไปตรวจเยี่ยมการก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิ ท่านพลเอกสมชัยสมประสงค์นี่คือคุณศรีสุขประธานบอร์ดขณะนั้นคุณสมชัยบอกว่าการก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิที่เป็นปัญหาล่าช้าหรืออะไรต่ออะไรทั้งหมดเนื่องจากเจ้ากระทรวงมีส่วนเกี่ยวข้อง กับการทุจริต 20% นะครับ
ปัญหาอยู่ที่เจ้ากระทรวงต่างหาก
เจ้ากระทรวงต่างหาก
คุณทักษิณบอกอึ้งเลย
อึ้งเลย <laughs> อึ้งทั้งที่รู้หรือว่าไม่รู้จะปกป้องยังไงเพราะต่างคนต่างก็รู้ เพราะเนื่องจากเคยพูดเอาไว้แล้วว่าถ้าแม้แต่พบการทุจริตแต่เพียงนิดเดียวก็จะปลดและเอาออกแต่มีการกล่าวหาว่าทุจริตกันทั้งระบบทั้ง36คนที่นั่งอยู่ที่นั่น ไม่ว่าคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนในเครือข่ายคนในครอบครัวของคณะรัฐมนตรีผมจึงสรุปว่าสนามบินสุวรรณภูมิที่เป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าตัวอาคารคองคอร์ด จอดเทียบเครื่องบินหรืออาคารผู้โดยสารหรือรันเวย์แตกร้าวแตกยุ่ยที่จะเป็นปัญหาเกิดอุบัติเหตุทุกวันนี้นะเกิดจากการทุจริตทั้งสิ้นและกำลังจะโยนให้ธรรมชาติบอกว่าน้ำ ก่อให้เกิดปัญหาแตกร้าวหลุดลุ่ยยุ่ย เนี่ยกำลังจะหาทางออกพยายามจะโยนให้ธรรมชาติว่าน้ำเป็นตัวต้นเหตุ
พยายามจะโยนให้ธรรมชาติ ให้ธรรมชาติแพ้รับบาปอะ
ครับ คอยดูเถอะครับถ้าออกในแง่นี้ผมคิดว่าจะต้องมีการตรวจสอบกันอีกครั้งใหญ่ รวมทั้งตรวจสอบกรรมการที่จะลงมติว่าเกิดจากน้ำเพราะโทษธรรมชาติมันง่ายนิดเดียว
ครับ
แต่ถ้าโทษคนก็ลูบหน้าปาจมูก ทุกโครงการไม่ว่าไปถามผู้รับเหมารายเล็กรายย่อยรายใหญ่ถูกเรียกหมดทุกขั้นตอนเลย
ตอนนั้นคุณสมประสงค์บอกว่าคุณสมชัยสมประสงค์บอกว่ามันเรียกกัน
สมชัยสมประสงค์
20%
ครับแล้ว ช่วงหลังนะฮะ 20% ยังน้อยไป
ครับ
ตอนหลังบอกว่าโครงการนี้จ้างด้วยวิธีพิเศษบวกไว้ให้สัก 2,000 ล้านนะ
อืม
โครงการนี้จ้างโดยวิธีพิเศษบวกไว้ให้สัก 5,000 ล้านนะ
อ่า
เยอะครับ
อ่า
ดูให้ชัดเจนอีกอย่างเช่นโครงการทำอุโมงค์รถไฟใต้ดินที่จะขนส่งคนโดยสาร ระยะทางประมาณ1กิโลหรือ 1,000 เมตร
ครับ
สูงกว่าการก่อสร้าง รถไฟใต้ดินในเมืองที่ในกรุงเทพมหานครประมาณ3เท่า
อืม
ที่นี่ประมาณ1,000 กว่าล้านที่นั่น 4,000 ล้าน
ครับ
ต่อ1กิโล
ครับ
และก่อสร้างง่ายด้วยเพราะไม่มีอาคารบ้านเรือนผ่าดินลงไปก็ทำอุโมงค์ก็ปิดใหม่
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆเลย
มีการพูดกันถึงตัวเลขไหมครับว่าถ้าต้องซ่อมจริงๆให้สมบูรณ์เนี่ยต้องใช้เงินมหาศาลขนาดไหน
หนึ่งใช้ตัวเงินมหาศาลสองการขาดโอกาสสามใครรับผิดชอบ การขาดโอกาสและชื่อเสียงของประเทศนี้คำนวณเป็นเงินไม่ได้คุณ thaksin เขาบอกว่า เป็นความภาคภูมิใจ เร่งเปิดเมื่อกี้อาจารย์ไกรบอกว่าเร่งเปิดไปสร้างภาพไปผัดผักบุ้งไฟแดงบ้างไปนอนค้างอ้างแรมบ้างประกาศและประกาศอีกบ้างผมเคยท้าวันนี้ผมไม่เอาหนังสือพิมพ์มาผมซื้อตั๋วเครื่องบินที่จะบินเที่ยวปฐมฤกษ์เมื่อปี 2548 บอกว่าถ้าผม ได้บินนะ ในเที่ยวปฐมฤกษ์ในปี 48 ผมจะเลิกเล่นการเมืองโดยเด็ดขาดในชีวิตนี้แต่ถ้าหากว่า ผมไม่ได้บินท่านนายก thaksin หรือท่านวันนอร์หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเลิกเล่นการเมืองท้ากับผมเอาไหม เงียบเลย ไม่มีใครกล้าเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันเปิดไม่ได้ แม้แต่วันที่ 29 กันยายน 2549 ที่ท่านอาจารย์ไกรบอกเมื่อกี้บอกว่าก็ยังเปิดไม่ได้ยังไม่พร้อมด้วยซ้ำไปนั่นคือการสร้างภาพต้องการจะหาเสียง ว่าตัวเองเก่งบริหารจัดการเก่ง ทั้งหลายทั้งปวงเกิดจากคนคนเดียว คนคนนี้ที่บ้านเมืองวุ่นวายอยู่ขณะนี้ก็เกิดจากคนคนนี้ คลื่นใต้น้ำก็ดีทุจริต corrupt ชันก็ดี ฆ่ากันตายเป็นเบือก็ดีเหตุการณ์ปักใต้ก็ดีสร้างภาพก็ดี ทั้งหลายทั้งปวงและเราจะสูญเสียเงินแสนกว่าล้านที่สนามบินสุวรรณภูมินี่ถ้าเกิดใช้ขึ้นมาไม่ได้จริงๆก็คือคนคนนี้
ครับตอนนี้องค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศนี่ตกลงเขายังไม่ได้รับรอง
ยังไม่รับรองครับ
มาตรฐานเราใช่ไหมฮะ
เพราะว่าจะรับรองได้ต้องดูขั้นตอน อย่างเช่น รันเวย์ taxiway เป็นยังไง ไฟ 400 เฮิรตซ์ PCR ก็ยังไม่มีนะครับ เรื่องระบบ Security เรื่อง รักษาความปลอดภัยก็ยังไม่เรียบร้อย Baggage Claim ก็ยังมีปัญหานะครับ เรื่องของ เรียกว่าอะไรครับ ตัว การซ้อมการดับไฟการซ้อมหนีไฟก็ยังไม่มี เรื่องของอาคารรอบๆสนามบินมีการติดไฟหรือยังยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีเพราะฉะนั้นเขายากและเรื่องสิทธิการใช้พื้นที่หน้าอากาศยานเนี่ย ก็ยังไม่เรียบร้อยนะยังไม่เรียบร้อย
เอาเฉพาะแท็กซี่เวรันเวย์เจอเห็นภาพอย่างนี้เขาไม่รับรองแน่
ยังไม่รับรองครับอีกหลายรายการครับ
ถ้าต้องใช้เงินซ่อมถ้าต้องใช้เงินในการซ่อมแซมปะผุทั้งหลายเนี่ย
คือผมบอกว่า
ทั้งระบบเลยนะฮะทั้งข้างในข้างนอกทุกอย่างทุกจุดทุกแผลเนี่ย เยอะไหมฮะ
เยอะครับเยอะ
ครับ
มันตั้งแต่ห้องน้ำซึ่งเราก็เคยเตือนมา4 ปีที่แล้วแล้วว่าโถส้วมไม่พอนะ มีอย่างที่ไหนครับมีแค่โถเดียวนะ เพราะสิ่งแรกที่ผู้โดยสารลงจากเครื่องบินก็คือต้องเข้าห้องน้ำก่อน นี่ตัวอย่างตอนนี้เรื่องรันเวย์แท็กซี่เวย์เนี่ยน้ำก็จริงนะครับแต่เป็นขบวนการจัดการของ การท่าอากาศยาน เขามีจุดบกพร่องเขาไม่ใช่ตาม manual เขาคิดอารักษา ประนีประนอมกับชาวบ้านไม่ใช่เรามีสนามบินนี้ต้องปกป้องหน้าที่เขานะฮะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งแล้วก็สิ่งที่ ผมอยากจะพูดภาพรวมแล้วกันว่าที่พลาดมาโดยตลอดคือการบริหารจัดการของสนามบินนะครับเรามีผู้บริหารสนามบินซึ่งไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องเลยกับสนามบินเมื่อมันมีสายแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งมาเป็นกรรมการผู้จัดการอย่างนี้นะครับหรืออย่างเครือข่ายของคุณ thaksin ก็ยังอยู่เต็มเลยเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องตัดเครือข่ายนี้ออก
ครับครับคุณอาจารย์ไกลไปใช้บริการสุวรรณภูมินี่กี่ครั้งแล้ว
นะครับจาก 13 ครั้งทั้งหมดแล้วครับ
13 ครั้ง
แต่มีแค่2 ครั้งนั้นที่ผมได้มีโอกาสเดินเข้าอย่างสง่างาม
แค่2ครั้งเหรอฮะ
ที่เหลือก็นั่งรถบัสเป็น shuttle bus มานั่ง แต่รถ shuttle bus กลับดีกว่านะครับเพราะว่าเดินน้อยสั้นมาก
ครับ
เราก็เจอปัญหาเยอะนะครับอย่างเช่น ตัวบอกว่ากระเป๋าอยู่ตรงไหน belt อะไรเนี่ยสายพานลำเลียงอะไรก็ถูกบังโดย King's Power ซึ่งที่จริงแล้วท่านถาวรครับควรจะเปลี่ยนเป็น King Power International Airport
แทนที่จะเป็นความภาคภูมิใจของคนเอเชียของคนไทยกลายเป็นความภาคภูมิใจของ King Power ไป เพราะเขาเป็นเจ้าของสนามบินโดยแท้จริงไปแล้ว10 ปี
ถ้าต้องหา
หรืออย่างเช่นก็มีอยู่ตรงเคาน์เตอร์นะครับก็มี การให้บริการ wrap พลาสติกบนกระเป๋าของใครครับ ของผู้บริหารหรือเปล่า ปล่อยมาได้ยังไงแล้วก็ใช้ค่าไฟฟรีของการท่าอากาศยาน
ครับ
นะครับอันนี้คือเหลือบอันหนึ่งซึ่งเราต้องดูเรื่องเลมูซีนรถบัสนะครับหรืออย่างเช่น
ครับ ยาม รักษาความปลอดภัย
ยามนะครับสิ่งที่น่าจะเป็นสวัสดิการของการท่าอากาศยานเช่นร้านอาหารในบริเวณอาคารส่วนนอกนะครับอาคารส่วนนอกเนี่ย ที่จะเป็นร้านอาหารของการท่าอากาศยานให้พนักงานได้ใช้กัน เขาก็ไปให้บริษัทแท็ก มาผูกขาดหมดที่จริงแล้วน่าจะเป็นสวัสดิการ
ครับ
อย่างนี้นะครับ
ถ้าจะ อย่างที่คุณสนธิว่าเมื่อสักครู่นะปิด
ครับ
ซ่อมเช็คบิล
เช็คบิล
ทุจริตตรงไหนเนี่ยเอาสักปีหนึ่งพอไหมฮะ แต่ว่านะ
ผมคิดว่าทำกันจริงๆต้องพอและคนเข้าคุกกันเป็นร้อยนะ
ครับ
เป็นร้อยเลย
ครับอาจารย์ไกลฮะ
คือถ้าปิดปีนึงต้อง3ผลัดนะครับ24 ชั่วโมงผลัดละ8 ชั่วโมง
<laughs> เอาละครับก็ วันนี้ เอาจะว่าไปก็แค่น้ำจิ้มนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราคงได้ลงลึกกันในรายละเอียดในทุกๆจุดที่ว่ากันมานะครับแล้วก็คงมาชำแหละเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้น ความทุจริตที่เกิดขึ้นความรับผิดชอบใครบ้างเกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมืองแค่ไหนเกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารแค่ไหนนี่คือสิ่งที่เราจะต้องว่ากันต่อในอีกหลายๆครั้งนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณถาวรครับขอบคุณครับอาจารย์ไก่ครับแล้วก็คนในข่าวลากันตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ